ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังเก่าๆ อ่าทั้งในรูปแบบวิดีโอ วี ซี ดี และ ดี วี ดี ก็กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ กับนายหนามเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ อ่าซึ่งหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ เป็นอีกหนึ่ง ตำนานของภาพยนตร์ไทยนะครับ อ่า ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นี่ ทั้งชื่อทั้งชื่อของหนังและเนื้อหาของหนังนี่ ก็จะเอามาจากเพลงฮิต ซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งในยุคสมัยนั้นนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ก็คือเพลงสมศรีนะครับ ชื่อเพลงสมศรีนะครับหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ ซึ่งขับร้องโดย ดาราลูกทุ่งผู้โด่งดังในยุคนั้นนะครับ แล้วก็แจ้งเกิด มาจากเพลงนี้เลยนะครับ ซึ่งคนที่เกิดทันในยุคนั้นนี่ ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้นะครับ ทั้งคอลูกทุ่งหรือคอสตริงนะครับก็ต่าง ฟังเพลงนี้กันนะครับ เพราะมีความไพเราะอยู่มากนะครับ และผู้ขับร้องเพลงนี้ก็คือคุณคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ หลังจากอัลบั้มชุดนี้โด่งดังนะครับทำให้เขาก็ กลายเป็นศิลปิน ลูกทุ่งเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ไปเลยนะครับ ภาพยนตร์ และภาพยนตร์เรื่องนี้นี่ ทั้งเนื้อหาและ ชื่อหนังนี่ก็เอา มาจากเพลงเลยนะครับภาพยนตร์นี้มีชื่อว่าสมศรีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ ก็ ออกฉายในออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัทเพชรพนาโปรดักชั่นนะครับเพชรพนานี่ก็ ผลิตหนังได้ดีมากมายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังแอคชั่นนะครับ แล้วก็หนังของอาจารย์พันนานะครับ นำแสดงโดย ดาราสาวสุดเซ็กซี่ในยุคนั้นนะครับ ผู้แจ้งเกิดมาจากบท โป๊เปยหวือหวานะครับ ก็คือคุณดารินกรสกุลนะครับ แล้วก็ รวมด้วยคุณสมภพวงก่อนะครับ อีกหนึ่งพระเอกของ อาจารย์พันนานะครับ ก็เนื้อเรื่องย่อคร่าวๆของสมศรีหนึ่งเก้าเก้าห้านี่ก็ เกี่ยวกับพูดถึงสมศรีนะครับ สมศรีก็ นำแสดงโดย คุณดารินกรสกุลนะครับ สมศรีนี่ก็คือสาวบ้านนานะครับ ก็ หลังหลังจากที่ว่า เออ นาแห้งแล้งนะครับ ทำเอ่อก็ทำนาทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็แล้วก็พ่อแม่ที่แก่ชรานะครับ เธอก็ต้องตัดสินใจ ออกไปทำงานในตัวเมืองใหญ่นะครับ โดยไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ เธอต้องอดทนอดกลั้นนะครับ เพราะว่า ร้านอาหารนะครับยามค่ำคืนก็มีแต่คน กินเหล้าเมาไม้นะครับ ก็ เธอก็จะถูกลวนลามมั่งอะไรมั่งนะครับก็เป็นธรรมดาของสาวเสิร์ฟนะครับ เธอต้องใช้ความอดทนนะครับ แต่ความฝันของสมศรีก็คืออ่าอยากเป็นนักร้องนะครับ เพราะว่า ร้านอาหารนี้เป็น จะมีเวทีร้องเพลงนะครับมีนักร้อง ประจำร้านขึ้นไป ร้องสมศรีก็ พยายามเฝ้ามองแล้วก็พยายามจดจำนะครับเพื่อ ถ้าเฝ้ามองมาสักวันหนึ่งตัวเองก็จะ อาจจะได้เป็นนักร้องกับเขาได้มั้งนะครับ ก็ แล้ววันหนึ่งก็ พ่อแม่ของสมศรีก็เกิดล้มป่วยลงนะครับ ทำให้แฟนหนุ่มที่อยู่ บ้านนอกนะครับก็ต้อง ออกไปตามหาตัวสมศรีนะครับ เพื่อให้เธอกลับบ้านแล้วก็มากลับมาดูแลพ่อแม่ของเธอนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ ไปหาติดตามรับชมกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่องสมศรีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ มาว่าถึงตัวแผ่น วี ซี ดี นะครับ สมศรีนี่ ของค่ายเลปโซ่นะครับในคอนเซ็ปต์ยี่สิบห้าปี หนังไทยในประวัติศาสตร์นะครับ ก็ เป็นหนังที่ค่อนข้างเก่านะครับแต่ยุคพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ คือว่า ยังโชคดีนะครับที่ว่าของหนังของเลปโซ่เรื่องนี้นี่ ชื่อหนังตรงปกนะครับชื่อหนังตรงนะครับแต่ปกภาพไม่ตรงนะครับ ก็คือโหอันนี้คือ บอกเลยเลยว่ายำใหญ่ปกนะครับ เหมือนกับว่าเพราะว่า ส่วนใหญ่ ปกของเลปโซ่นี่ เป็นงานโอสคูลนะครับก็คือ จะเอาภาพจากโปสเตอร์ที่ติดตามลงหน้าโรงภาพยนตร์มาสมัยก่อนก็ทำมาเป็นปกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ภาพวาดภาพเขียนของศิลปิน ผู้มาฝีมือในยุคนั้นนะครับ แต่อันนี้นี่ก็เป็นภาพวาดภาพเขียนเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันเป็นการยำใหญ่นะครับสมศรีนี่มันเป็น เป็นหนังดราม่านะครับหนังดราม่าโรแมนติกนะครับก็มันจะมีแอคชั่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่นี่ปกทำมานี่โอ้โหเป็นหนัง แอคชั่นระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยนะครับดูนะครับ จะดูภาพกับดูชื่อนั่นคนละเรื่องกันเลยนะครับนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า อาจจะคาดเดาได้ว่าทางเลปโซ่คงไม่มีข้อมูลหรือว่าภาพประกอบของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็เลยจัดการยำใหญ่นะครับเอา ภาพจากตัวละคร ของหนังเรื่องอื่นเอามาใส่ ไว้รวมกันเลยนะครับนี่ฮะ มีคุณสมบัติก็ยังมีนะครับนี่ฮะโอ้โห เละเทะหมดนะครับอันนี้คือตัวอย่างปกที่ว่ามั่วนะครับ ยังโชคดีอยู่อย่างก็คือสำหรับคนที่ว่าชอบดูหนังไทยเก่าๆนะครับก็คือ ชื่อตรงนะครับ ก็ฝากบอกนักสะสมทุกท่านเลยนะครับว่า ถ้าถ้าชอบสะสมหนังเก่าๆหรือ เคยผ่านตาหนังเรื่องนี้แล้วก็ชอบประทับใจอยากจะสะสมไว้ก็ ปกนี้ครับปกเดียวนะครับไม่มีปกอื่นนะครับ ก็ถึงว่ามันไม่ไม่สวยไม่ตรงปกก็ โอ้แล้วก็อย่าไปคิดมากนะครับเราถือว่าเราเก็บสะสม เนื้อในเนื้อเนื้อหนังของดีฝานะครับ ว่าเราสะสมเนื้อหนังคิดว่าเราสะสมเนื้อหนังแล้วกันนะครับ ปกก็ นะครับเราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับนอกจากว่าเราไปทำปกเองนะครับผมก็ทำใส่หลายเรื่องกันนะครับแต่คือแบบหนังที่ว่าปกไม่ตรงชื่อไม่ตรงพวกนี้ครับนะฮะ เละเทะเลยนะครับ นะฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ และบอกได้เลยว่า ถ้าเปลี่ยนชื่อหนังอย่างนึงก็ ไม่มีทางรู้แน่นอนครับเป็นหนังเรื่องสมศรีนะครับ เปลี่ยนชื่ออย่างนึงก็จบเลยเดาไม่ออกแน่ๆครับว่าเป็นหนังเรื่องสมศรีนะครับ นะฮะ เล็บโซ่อะไรลิขสิทธิ์และลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้มาจาก เอ พี เอส นะครับ ก็ผลิตเป็นรูปแบบ วี ซี ดี นะครับ แผ่นแท้นะครับ ตามรับรองจากกรมตรวจสอบภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ก็ครับ แผ่นนี้ก็เดินตามผมเดินตามคลองถมนะครับก็เลยได้มานะครับ ตามกระบะลดราคานะครับ นะครับราคาสามสิบเก้าบาทนะครับก็ ไม่มีทางที่จะได้ปกไม่มีทางจะได้กล่องใส่แถบมานะครับวันนี้ครับ ดีก็ยังผมก็ไปหา ซองใส่มาใส่นะครับ กัน แผ่นถลอกแผ่นแตกนะครับเพราะว่าแผ่นถลอกแผ่นแตกแล้วก็ มีทางดูได้นะครับ สำหรับแผ่น วี ซี ดี นะครับคือต้องล่อนทิ้งอย่างเดียวนะครับ เพื่อไปติดหลังจักรยานนะครับ ก็ตามท้องเรื่องนะครับก็คือปกยังไงเขาก็ เนื้อปกยังไงก็แผ่นก็ต้องสกรีนตามนั้นนะครับ เพราะข้อมูลก็มีเท่านี้จริงๆนะครับ นะฮะ คือ ผมเคยเห็น โปสเตอร์หนังของสมศรีนะครับ ตามเว็บตามเว็บไซต์นะครับก็ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทาง บริษัทเล็บโซนี่ ไม่ไม่ได้มีข้อมูลหรือมีโปสเตอร์หนังเรื่องนี้นะครับ เลยเราก็ได้ ภาพแบบนี้มานะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ คือเละเทะหมดเลยนะครับ ก็ฝากด้วยสำหรับนักสะสมนะครับ เราชื่นชอบหนังเรื่องนี้หรือว่าชอบเพลงของของคุณยิ่งยงนะครับ ก็เก็บซื้อหาสะสมไว้นะครับ หนังอีกหนึ่งเรื่องคลาสสิกครับ เป็นหนังไทยดูสบายๆครับ ให้กลิ่นอายบรรยากาศบ้านนอกนะครับเพลงลูกทุ่งนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเพลงก็ ที่คุณดารินร้องนะครับก็คือเป็นอาจจะเป็นเพลงที่แต่งเองนะครับก็ไม่ได้มีเพลงสมศรี ของคุณยิ่งยงมาร้องมาประกอบหนังเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ก็เป็นหนัง หนังสายภูธรนะครับ งบสร้างน้อยทุนสร้างน้อยนะครับ แต่พูดถึงก็ไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงก็ คงจะไม่ไหวนะครับ ลิขสิทธิ์เพลงนั้นก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับเพราะเป็นเพลงดังด้วย ก็จะได้ลิขสิทธิ์มาถ้าไม่ใช่หนังสตูดิโอหนังเกรดเอนี่ก็ยากนะครับ โอเคครับ ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือคำพูดจาที่ไม่สุภาพก็ขออภัยมันที่นะครับเพราะเป็นการด้นสด ไม่มีบทพูดหรือว่าต่อคลิปใดทั้งสิ้นนะครับ ฝากช่วยกำลังใจช่องช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าในน้ำเตยจะมาแนะนำหนังแผ่นดีๆเรื่องอะไรอีกก็ โปรดช่วยกรุณาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมนายหนำเตยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ